เดนี่
เอาคือไก่ขาวว่าซั่นสนางเก้าไข่พันธุ์คือ
อันนี้มันหักไข่มื้อเช้านี่อันนี้ฮะ
โอ้คำว่าเหิงแล้วมันสิเป็นสีแดงนี่บ่
นี่มันไข่มื้อวานนี้ โดยมันไข่มื้อวานนี้ตัวนี้
ก็คือว่าพอได้แต่ ขัวไข่ได้กินกับข้าวแต่ละมื้อเนาะ สบายดีสบายดีเด้อแม่พี่น้อง FC วัดจักขุทุกคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลพาเราอีกแล้วแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก่อนอื่นสาวไลฝากเด้อแม่พี่น้องฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดยให้สาวไลขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดย พบพ้อกับสาวไลมื้อนี้ก็พี่เด้อเนาะก็คือว่าทั้งสาวไลก็ มาเล่นทั้งครอบครัวน้องอ้อมแม่พี่น้องเลยเนาะ คือว่าบ่ได้มาแต่เหิงเติบได้ละเนาะ โดยมามื้อนี้ก็คือว่ามาหาน้องอ้อมเพิ่นก่อนเนาะ โดย ป้าทางเพิ่นทางซานเพิ่น ก็คือว่าไม้ตอกนี่ก็คือว่ายังเหลือหลายอยู่เนาะก็คือว่ายังบ่ทันได้ นั่นเนาะโดยทางเพิ่นทางซานเพิ่นกำลังขึ้นคือขึ้นคางเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็เข้าหาทางน้องอ้อมน้องอ้ำก่อน โดยสบายดีแล้วน้องอ้ำ โดยเฮ็ดหยังอยู่นาง นางเผาของกินท่านได้กินข้าวบ่ลูก
ยังหาสั่งลงมา
โอ้ก็คือว่า เตรียมกับข้าวไว้ให้สร้างกินบ่ โดย ว่าเตรียมข้าวไว้ให้สร้างกินได้ยังไม่ให้สร้างกินลูก
แล้วยังบ่ลงมาแต่หลังคา
แล้วมียังให้สร้างกินฮะ
นี่ตำกระปุ้น
ตังกับพุ่น
กับต้มไข่นี่
ต้มไข่ โอ้โดยเนาะ
แล้ว เอื้อยห้าต้มให้
เนี่ยนี่เอ้ยซื้อปิ้ง ยังมีปิ้งตับ แล้วก็ข้าวจี่ พอดีได้สิได้แกะปิ้งตับสู่สร้างกินได้นางเด้อ
ใจ
โดยเอาล่ะ
ตับ
โดย แกะปิ้งตับใส่ถ้วยเด้อนางเด้อไปให้สู่สร้างกินเด้อ โดยสบายดีน้องอ้อม
สบายดี
โดยมาได้ใส่น้องหน้านะ
มาแต่ อังกฤษนอนหายสร้าง
โอ้น็อตเฮียบ่
โดยเป็นเห็ดตก
บ่ได้เห็นเถิงมานี่คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้บัดนี้
เช้าไปใช้คือเห็นมาแต่หึง
โอ้ยทางเอื้อยก็บ่ว่างมาน้องหล่ะอยากมาหาน้องอ้อมอยู่คิดฮอดคิดถึงอยู่นี่ โดย เนาะน้องอ้อม มาแต่ก่อนคือว่ายังมุมมั่มอยู่มานี่โอ้เกลี้ยงขึ้นเลยเด้อนี่เด้อ แกะแล้วน้องหล่ะแกะปิ้งตับมันมีนั่นอีกแล้วลูก
โอ้ย
โอ้นั่นแหละ โดยแกะไว้ชิสร้างกินเนาะ ทางเฮือนทางซานจะตั้งเหิงบ่ได้น้องอ้อม
ตั้งมือวัน อาทิตย์
วันอาทิตย์ก็นี่บ่ วันอาทิตย์ก่อนนั่นเนาะ
โดย
คือมื้อนี้มื้ออาทิตย์หาก็ได้ครบอาทิตย์หนึงเนาะ
โดย
โดย ก็คือว่าทั้ง ผู้เพิ่นมาเฮ็ดให้นี่เป็นไผเนาะ
พ่อน้องตองแล้วก็
พ่อน้องตอง
คนในบ้านนี่แหละ
คนในบ้านจ้างเพิ่นบ่หรือว่าใด
โดย
ก็คือว่าจ้างเพิ่นเนาะ
โดยจ้าง
โดย แต่คือว่าเตรียมกับข้าวกับน้ำชูสร้างกินบ่นี่
โดย
เพิ่นทันได้มากินข้าวเที่ยงเจ้ากินได้ซะ
ยัง
ยังบ่
หั้นเดะเพิ่นลงมาแหละ
โดย โอ้ทางสร้างเพิ่นมากินข้าวกินน้ำเลยเนาะ
โดย
โดยได้ซื้อปิ้งตับมาให้กินได้ทางสร้างเอ้ยมื้อนี้
โดยอ้าวสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะโดยมาพักเที่ยงกินข้าวก่อน
โดย
น่าอยากใส่อันนี้
คือว่ามาเฮ็ด ได้จังมื้อแล้วนี่
ขึ้นมานี่
หาก็ขึ้นตีข้าวมื้อนี้เนาะ
โดยให้แม่น้องออมไปช่วยงานทั้งนั้นแหละมาซอยแม่น้องออมทั้งนี้
โอ้ โดยเจ้าน่ะเป็นไผเป็นพ่อน้องตองบ่
แม่น
โอ้พ่อน้องตองเนาะก็คือว่ามาซอยเพื่อนแม่น้องอ้อมเนาะ
เปลี่ยนกัน โดย
ซอยเดือกันไปเนาะ
ซอยกันพันเปลี่ยนกัน
โอ้พัดเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
โดย
โดยมากินข้าวทั้งสร้างมากินข้าวมา
ฮะ
โดย น้องอ้อมก็จะกินน้ำเพิ่นบ่ลูก
บ่ให้เพิ่นกินก่อน
บักตุน
ให้เพิ่นกินก่อนเนาะโดย
น้องจุนนะบักตุนนะ
โอ้น้องอ้ำคือเพิ่นอยากอยู่เนาะนางเนาะ คือหิวข้าวได้นี่ได้เพิ่นว่า
<laughs>
โดยใช้กับข้าวจะเฮ็ดให้เพิ่นกินฮะ
เลย
โอ้คือว่ามีตำบักแตงต้มไข่นะก็สไลด์ก็เลยซื้อปิ้งตับกับ ทอดฮอนดอกมาเพิ่นน่ะ โดยโอ้ทางอ้ายเอเพิ่นเอิ้นไปเอาแกงหน่อไม้นะฮะเนาะ
โดยเพิ่นไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี่กับ
โดย โอ
เอื้อจ้อย
เพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะ
โดย
โดยก็เอื้อยเห็นเพิ่นแวลงมาทางเฮือนน้องตองอยู่
โดย
โดยอ้าวไก่สิกินก้อนช้างกันได้นี่ได้ <laughs> โดย
การงานหนักแล้วให้เพิ่นไปอยู่พูน
โอ้
ให้เพิ่นไปเฮ็ดแทนอยู่พู้นบัดนี้ก็
โดยเนาะ โดยมาสร้างมากินข้าวแล้วป้าน้องอ้อมเฮาย่างไปเบิ่งเฮือนเจ้าปะ
โดย
โดย เชิญแซ่บรู้แล้วสร้างเด้อ
โดย
โดย น้องอ้อมย่างพาไปเบิ่งเฮือนเพิ่นโดยเชิญแซ่บสร้างเชิญแซ่บ ก็คือว่าหากระตั้งก่อแอวว่านาง
โดย
โอ้ หากแต่ว่าเพิ่น
แม่เพิ่นก่อเองแอวมานี่
ก่อเองบ่นี่
โดย
ไผก่อแม่เจ้านะ
โดย
แม่เจ้ากับเจ้าบ่
โดย
โอ้
คันตัวเล็กนี่น้องเป็นคนมัด
เด็กนี่เจ้าบ่มัด
โดย
โอ้เก่งนี่เด้อสานี่
มัดกับลุง
โอ้ หากแต่ว่ามัดไว้ชื่อจังทันได้เทเนาะนางเนาะ
โดย เพิ่นมัดหากันแล้วอันนี้ก็ยังบ่ได้มัดตัวนี้กับ ก่อแอวอีกห้องหนึ่งยังบ่แล้ว
โดย โดยเนาะ ก็คือว่าขึ้นหลังคาเนี่ยมันสูงทั้งแม่เจ้าขึ้นบ่ได้ก็ได้ให้ทั้งพ่อน้องตองมาซอยเนาะ
โดยเพิ่นเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นบ่ถนัดเรื่องไม้หั้นนะ
อ๋อก็เลยให้ทั้งอีกอย่างมันก็ยังบ่มีไฟเนาะล่ะเนาะ
โดย
ต้องได้เจาะได้ซี่เอาน็อตจับใส่หัวเสาอีกเนาะล่ะ
โดย
แม่นๆ
ไม้มันหนักแรงอันนี้ก็ยังได้ย่อช่วยเพิ่นพร้อม
เลย <laughs>
ได้ย่อขึ้นช่วยเพิ่น
โอ้ทั้งเจ้าก็ช่วยทั้งเพิ่นอยู่พี่เนาะ
แบบ โดย
แม่ก็ไปช่วยเวียกอยู่พุ่นใหญ่เป็นสาว
ถ้าไปเบิดก็บ่มีไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างหั้นแหละ
โดยก็เลยว่าให้เจ้าเฮ็ดชูสร้างกินมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยถ้าฝนตกฟ้าลมเมื่อกี้นี่บ่ได้ฮอดพี่บ่นางเมื่อคืนนี่มีบ่
มีเมื่อคืนนี่ก็ตก
เนาะคิดย้านอยู่บ่
มีแต่น้องอ้ำแหล้วเพิ่นมื้อนอนอยู่นำ
โอ
อัน้นั้นนำแม่น้องตอง
โดย
เพิ่นย้านค่ำจักหน่อยเพิ่นก็เมื่อแหล้วคันมืดครึ้มนะ
<laughs> โดยโดยเนาะก็คือว่า
มันครึ้มแล้วเพิ่นก็ย้าน
เอาไม้ขึ้นนี่บ่ได้เหลาบ่นางนี่
บ่
แบบเพิ่นจับขึ้นใส่รถบ่
โดย
แบบบ่พื้นสิแบบเหลาอะมันบ่มีไฟเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็มีแต่จับตีใช่รถเนาะ
โดย
โดยโดย
มันก็บ่ได้เป็นอันนั้นปานใดมันงามอยู่
งามอยู่เนาะไม้งามไม้คักอยู่เนาะ
โดย
ก็คือ
คันสิเอาเมืออันนั้นก็ต้องได้แก่เมือบ่มีรถแก่บัดนี้ก็
ต้องได้แก้เมื่อในบ้านพุ่นเนาะจังถ้าอยากเฮ็ดคักกะเนาะ
โดย โดย
หากแต่บ่เป็นหยังไม้มันงามอยู่เนาะน้องอ้อมเนาะ
โดยตัวใดมัน
ถือว่าไม้คักอยู่แล้วนี่
อยู่เทิงหมู่มันก็
ฮะ
อยากโก่งหน่อยหนึ่ง
อยากโกงหน่อยหนึงเพราะว่าเจ้าบ่ได้เดียงแบบตีไม้แบบอันนั้นน่ะเนาะ
มันตากแดดเด้ <laughs> ไม่
มันตากแดดมันร้อนแล้วมันคดบ่
โดย
<laughs>
อันนี้มันขดไม้น้อยอันนี้แหละมันขด
โดยโดยเนาะ โดยก็คือว่าไม้นี่ก็บัดเพิ่นตีข้าวตีหยังแล้วก็ยังสิเหลืออยู่หักเหลือสิบ่หลายได้เนาะน้องเนาะ
โดย
อันเสาที่เหลือได้สิเฮ็ดใส่ไสซะนะ
เฮ็ดเรือนครัวกับเกาะไปทางหน้าอีก
เฮ็ดเรือนครัวเกาะไปทางหน้าเนาะ
โดย
โดยแล้วก็ถ้านั่นก็ได้เฮ็ดห้องน้ำมาทางหลังอีกแล้วนะ
โดย
โดยโดยอันที่ก่อนี่ได้จักมื้อน่ะนางจะก่ออิหยังมานี่
ได้5-6มื้อแล้ว
หามื้อ
5 มื้อ
มีแต่เจ้ากับแม่ได้เฮ็ดบ่
โดย
โอ้เจ้าก็ถือว่าเก่งแน่นี่เนาะก่อเรือนกับแม่เองก็ได้
มีแต่แม่เพิ่นเป็นคนก่อแหละน้องเป็นคนมัดเหล็กให้เพิ่นหั้นนะ
แล้วก็หิ้วอันปูนให้แม่
โดยผสมปูนหิ้วปูนให้เพิ่น
โอ้เจ้าก็ซุมผสมเป็ดอีก
โดย
โดยโอ้เก่งเก่ง
เคยไปเฮ็ดอยู่เรือนเอื้อยแต่เด้
ไปเฮ็ดอยู่บ่คืนนี้แต่
โดยไปอันนั้นไปปูกะโลกับช่างเอหั้นแหละ
อ๋อก็คือว่าไปช่วยกันเนาะ
โดย
โดยโดย
มาไปแทนแม่มื้อนั้นแม่เพิ่นตั้งเสาก็เลยไปแทนแล้วบัดนี้ ไปผสมปูนหั้นแหละกับแม่น้องตอง
อืม
แม่เพิ่นบ่ได้ให้ปูหลายคนคันปูหลายคนมันสิบ่ได้แบบมันน่ะนะ
เพราะว่ามันสิบ่คือกันเนาะ
โดย
โดยต้องปูได้แต่ผู้หนึ่งสองคนเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
ปูผู้เดียวมันจึงแบบงามเลยบัดนี้ก็
อ๋อโดยโดยก็คือว่า ไปซอยได้แต่ผสมปูนเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
ผสมปูนหิ้วปูนให้เพิ่นนั่นแหละ
เพราะว่า แม่นแม่นแม่น หากแต่ตอนนี้เฮ็ดจำนี่ไปก่อนเนาะนางเนาะ
โดย
หากแต่ตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นกำลังขึ้นแบบคือ บ้านเนาะ
โดย
หากแต่หลังกะซียังเลือกได้แต่บ่เอาสีหยังหลังกะซีฮะ
ยังบ่รู้สาวกึมยังทันได้ซื้อเขามาให้
โอ้ทั้งสาวกึมเพิ่นจะซื้อเขามาให้บ่
โดย
โดยโอ้ดีใจน้องอ้อมแน่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเนาะนางเนาะ
โดย
โดยเริ่มเฮ็ดเริ่มสิซื้อหลังกระสอบกระสีมาใส่ให้น้องแล้ว
โดย
รอแต่ตีข่าวตีหยังเนาะพี่เข้าห่มพี่ลูกมันแดดนะนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะหากแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนหลังน้อยนี่ก่อนเนาะนาง
โดย
ก็ดีใจน้องอ้อมแน่ได้ซำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดยดีใจ
<laughs> ดีใจมารุ่นนี้บักใหญ่เตแม่พี่น้องก็คือว่าเอื้อยนี่บ่ได้มาหาเจ้าจะว่าเข้าเดือนแล้วจังเนาะน้องหล่ะ
โดยได้เป็นเดือนแล้ว
มามื้อนี้ป๊า
เห็นสาวบัวมาวันนี้ว่ะสาวไล่คือบ่เข้ามาว่ะ
ดโธ่ โอ
เราบ่ว่างว่ะ
้ โดยบ่ว่างน้องหล่ะเอ้ย เนาะเอื้อยก็บ่ค่อยว่างก็คือว่ามีเวียกมีงานหลายเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะนาง
โดย
ก็บ่ติเพราะว่าส่วนไผก็มีเวียกไผเวียกมัน
โดย
โดยหากแต่มารุ่นนี้ก็น้องอ้อมก็งามขึ้นนะน้องล่ะใหญ่เป็นสาวขึ้นได้เลยนี่
โดย
โดยเริ่มแบบ มารุ่นก่อนนั้นยังมุมแมมอยู่ <laughs>
เฮ็ดเวียกดุหลายแบบช่วงนี้บ่ได้ไปตัดอ้อยเนาะเฮ็ดเวียก
หรือว่ามุมแบบมุมเป็นน้ำไปตัดอ้อยบ่เนาะน้องล่ะเนาะ
ช่วยแม่ <laughs>
นี่บ่ได้ตัดอ้อยเริ่มเกลี้ยงขึ้นได้นี่ได้
เฮ็ดเรือนอยู่กับแม่อยู่ในนี้เฮ้ย
โดยเนาะ ก็สาวกึมเขามาหาได้จักมื้อแล้วล่ะ
เพิ่นหากะเข้ามาเมื่อวานนี่บ่วะ
เพิ่นเข้ามาเมื่อวานนี่บ่
เมื่อวาน วานซืนนี่แหละ
วานมาซื้อนี่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าสิซื้อสังกะสีมาให้ติ
โดย
โอ
เพิ่นเข้ามาเพิ่นมา
้
อัปเดตแล้วเพิ่นถามว่าแนวมุงมีแล้วบ่แล้วอันนี้ยังว่าแล้วเพิ่นเมื่อเนาะบัดนี้ตอนแลงเพิ่นโทรมาบอกว่าได้แล้วเด้อว่าแนวมุง
โดย
แล้วก็ดีใจหลายแม่จนนอนบ่หลับเลย
โอ้ดีใจหลายเนาะโอ้น้องตองมาแล้วพุ่นน่ะ
โดย
ก็คือว่าทั้งสาวกึมว่าสิเอา แนวมุงหลังคามาให้ดีใจนอนก็บ่หลับ
โดยแม่เพิ่นนอนจ้นบ่หลับน่ะตอนหลังเพิ่นโทรมาบอกนะน้องนอนแล้วอันนี้ฮะ
โอ
แล้วนี่ตื่นเช้ามาแม่เพิ่นบอกว่าอันนางเอ้ยว่าเจ้ากึมว่าสิซื้อแนวมุงมาให้ก็ดีใจแล้วบัดนี้
โดย
น้องอ้ำกับแม่เพิ่นได้ฮู้ก่อนเด้อันนี้นอนแล้วเพิ่นยังทันได้นอนเด้
โดยเพิ่นทันได้นอนดอกเพิ่นโทรมาบอกล่วงหน้าบ่
โดย
โดยก็คือว่าได้ยินข่าวดีก็นอนบ่หลับเลย
โดยแม่กับน้องอ้ำเพิ่นนอนจนบ่หลับ <laughs> โดย
โดย ก็คือว่าดีใจแฮงเนาะ เพราะว่าเฮือนทางหลังเนาะนางที่ว่าเฮาบ่มีเงินเฮ็ดเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยก็ดีใจแหละเนาะ
โดย โดย
แม่นๆ เพราะว่าทางน้องก็บ่เคยแบบ รู้จักกับเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นยังมาช่วยเหลือหั้นนะ ก็แบบดีมุกดีใจ นอนก็สิบ่หลับเพิ่นว่า ระวังแม่น้องอ้อมเว้ยระวังแม่เจ้าเป็นลมได้ <laughs> โดยว่าหยอกน้องให้พี่น้องเลยเนาะ ไปเข้าโฮมพุ่นน้องละเข้ามาหาน้องเจ้าผู้ คือว่าทั้งเฮือนทั้งสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะนางเนาะ
โดย
น้ำก็คือตั้งไกลแท้ คือว่ามาตั้งใกล้ทั้งสร้างพี่เอาน้องตองเจ้าไปยังน้องตองนะสบายดีน้องละ
มาหาพ่อคนสบายดี
โดยมาหาพ่อ
โดย
มาหายังบัดนี้
มาหาว่าเมื่อเฮือนนี่แหละ
ให้มาเฮือนมีเวียกบ่
โดย
โดยโอ้มีเวียกให้ทั้งพ่อเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ทั้งพ่อเจ้ากำลังกินข้าวอยู่น่ะ
ให้เพิ่นพักเที่ยงก่อน
<laughs> โดยกินแม่ข้าวน้ำพ่อบ่อยากว่าเจ้ากินไหม
กินมาแล้วมันกิน
กินได้แล้วยังกินนะ
นี่นั่นแหละตำหมักแตง
ตำหมักแตง
โดย
โอ้ น้องตองกับน้องอ้ำให้เกิดก่อนกันนี่ฮะ
ผู้นี้ละเกิดก่อน
บ่เจ้าจักปีใช่น้องตอง
ต้องแม่
14 ปี
14น้องอ้ำได้ล่ะ
13
13โอ้ยเดินกันปีเดียวนึง
โดย
โดยเนาะหากแต่ว่าซ้ำกันได้นี่นะหัวเพ่งหัวอะไรนี่
โดย
<laughs> หรือว่าไม่ยิ่งนี่ใหญ่ไว้ได้ส่วนใดเนาะ
บ่ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายเด้ตอนวังเพิ่นอายุยังน้อยกว่าน้องอ้ำนะเพิ่นเฮ็ดเวียกหลาย
แต่ว่า บอลนี่เป็นนักเอื้อย
โอ้แม่นแม่นลูกป้าลูกลุงเนาะ
แม่นนะ
โอ้โดย
นักเอื้อย
ไม่ว่าน้อยอยู่หากแต่เป็นลูกป้าก็เลยเอิ้นเป็นเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อโดยก็คือว่าพี่น้องกันเบิดนี่เนาะ
เวียกตั้งแต่เพิ่น7-8 ปีผู้ใด
โดย โอ้น้องอ้ำนี่ค่ะน้อง อ้อมนี่
อายุ10 ปีจึงได้เฮ็ดเวียก
แม่หมดแดงใต้คอแล้วเนาะโอ้ย ก็คือว่ามีแต่เอ้ยน้องแต่ละคนมีแต่คนทุกเวียกนั่นแหละเนาะ
โดย
โดย ก็คือมีแต่ว่า สิได้เมื่อว่าทางสร้าง
โดยเมื่อข้าวเดียว
เมื่อข้าวเดียวแล้วก็มาเฮ็ดอีกบ่
โดยเมื่อฮะเบาเสียงสิเอาบล็อกแบบมาให้
โอ้ทางเพิ่นเข้ามาเนาะ
โดย
โดย โอ้ก็คือว่า
แล้วสิคิดได้ให้เพื่อนไว้แบบใดแบบใดฮะ
โดยเนาะคือว่า
แดนไปแดนมาอยู่ดอกบ่ได้อยู่ไปหันจะได้เข้าหันเข้านี่สามดังนี่
โดย <laughs> ก็คือว่าน้องต้องมานำพ่อเมื่อก็คือว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นสิ มีกับของมาให้เพิ่นเนาะที่ว่ามีทางผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเฮ็ดเฮือนเนาะ
เมื่อรถได้สิเอารถอายมา ไปเมื่อข้าวเดียว
โดย
มาคือมาก็เลย
เป็นจังได๋ทั้งไก่ทั้งกาเจ้าอันต้มอันนี้นะมันไข่แล้วบ่น้องล่ะ
โดยมันจนมันไข่รอบสองได้อันนี้นะ
บ่โอ้ก็คือว่าตัวใหญ่ได้เนาะ
โดย
โดยใช้สะไข่เพิ่นน่ะ มีอยู่บ่
มีอยู่ <laughs> ได้10
ได้จักหน่วยเลยน้องล่ะ
กว่าหน่วยแล้ว
บ่ โอ้ไข่ไก่เจ้าก็เมียนแบบนี้
เอาไว้ต่ำบ่ได้มาสิกิน
โอ้
ฮันเดนี่
เอาคือไก่ขาวว่าซั่นสนางเก้าไข่พันธุ์
อันนี้มันหักไข่มื้อเช้านี่อันนี้ฮะ
โอ้คำว่าเหิงแล้วมันสิเป็นสีแดงนี่บ่
นี่มันไข่มื้อวานนี้ โดยมันไข่มื้อวานนี้ตัวนี้
ก็คือว่าพอได้แต่ ขัวไข่ได้กินกับข้าวแต่ละมื้อเนาะ
โดยมันผักพร้อมมันผักในนี่แหละ
โดย พักมีลูกแล้วบ่
มีแล้วผู้ลูกมันผู้อยู่สุ่มผู้
โอ
ขัง้ไว้มันบ่เลี้ยงลูกมันเด้
เลี้ยงลูกบ่เป็นบ่
โดยฮะเนี่ยตัวเดียวนั่นแหละเลี้ยงเอา
<laughs> โดยก็มีแต่จับขังไว้แล้วก็เฮาเอาเข้าไปมะเกลือเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
โดย
มันเลี้ยงลูกบ่เป็นมันก็มีแต่สิจิกลูกมันนั่นแหละ
โดยเนาะก็มีแต่ให้น้องอ้อมมันแหละเลี้ยงแทนเนาะล่ะเนาะ
โดยหูความจะได้
โดย
<laughs> คนย่างไปก็ย่างนำรู้แหละอันนี้ฮะ
<laughs> โอ้ก็คือว่าเพิ่นหิวแล้วหั่นเนาะ
โดย
โดย ก็คือว่าน้องอ้อมนี่ก็ ช่วยทั้งสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่พี่เนาะนางเนาะ
โดย
ก็คือว่าทั้งเฮือนก็ขึ้น ตีข่าวแล้ว หากแต่สิมีข่าวดีไวๆนี่แหละก็คือได้หลังกะสีมาจากสาวกึมเนาะนางเนาะ
โดย
โดย แต่หากแต่เอื้อยก็มาเยี่ยมมาดินมายามมันแล้วบ่ได้มาแต่เฮิงได้กินฮอดน้องอ้อมนี่
โดย ถามสาวบัวเพิ่นมาเมื่อวานนี่บ่
<laughs> โดย
สาวไลคือบ่มาวะ
โอ้ยังจื้อชื่อเอื้อยได้อยู่
โดย
โดยก็คือว่ายังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าน้องอ้อมเนาะ
โดย
โดยมีแต่ให้น้องอ้อมสู้ๆเด้อนางเด้อ
โดย
เป็นเสาหลักในครอบครัวเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยป้าจังนั้นก็เอื้อยสิได้กลับแล้วซะเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยให้เจ้าพักผ่อนหรือว่ากินข้าวกินน้ำเนาะมันเนาะ
โดย
โดยซากินข้าวก็ให้เจ้าท่านได้กินติเนาะ
ยัง
ยังเนาะโดยป้าจังนั้นก็เอื้อยเมื่อยซะเด้อล่ะเด้อ โดยสบายดีน้องล่ะ
โดย สบายดี
โดยเนาะก็ มาวันนี้ทางเฮือนน้องอ้อมก็ตั้งเสาโกะเอวสิเทเตรียมตัวเทคานได้พุ่นน่ะเนาะ โดยทางเพิ่นก็กำลังขึ้นข่าวขึ้นคือเนาะ ก็เพิ่นก็ให้ทั้งป้าทั้งลุงหรือว่าทั้งพ่อน้องตองมาซอยเวียก เนาะก็คือว่า บ้าน ใกล้เคียงหรือว่าเอื้อน้องกันเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ซอยซ้ำซอยซอยได้เนาะ โดยก็คือว่าขึ้นคือขึ้นข่าวนี่ทั้งแม่น้องอ้อมเพิ่นก็ บ่ถนัดกับไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ถนัดแต่แบบก่อแบบหยังเนาะโดย ก็ดีมุกดีใจทั้งน้องอ้อมเนาะเพิ่นก็สิมีข่าวดีไวๆนี่แหละเนาะ โดยข่าวดีก็คือว่าทางสาวกึมเพิ่นสิได้เอาหลังคาบ้านมาให้เนาะ โดย คือสิบ่โดนนี่แหละเนาะ โดยทางสาวไลก็มาเยี่ยมมายามมาดินมาหัวคือเก่านะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็มา แบบตามแบบเฮาเคยมาแบบคนกินฮอดคิดถึงกันเนาะโดย ตอนนี้ก็ดีมุกดีใจน้ำน้องอ้อมหลายๆเด้อทั้งเฮือนทั้งซ่านมันก็คือว่าคืบหน้าไปหลายเติบนึงแล้วพุ่นน่ะเนาะ โดย ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไลจะได้ขอตัวไปคลิปก่อนเนาะคลิปหน้ายังได้พ่อก็สาวไลอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย ทางสาวไลขอมุกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสาวไลกล่าวเข้ามาสบายดี